ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนคลับแฟนช่องทุกคนครับผมอ่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเรื่องมื้อนี้อ่ะมาตามพ่อใจดีเอามื้อนี้มีแต่คนโชคดีบ่เหรอไปได้น้อทั้งบ้านทั้งนี้น้อหวานบ่น้อ บ่หวานบ่ เลขออกเป่าวันเนาะหนึ่งหนึ่งวันไปสิไปถึงเนาะแม่เนาะ สุยคือกันแต้มเดียว <laughs> ซื้อถือทีละแต้ม ว่าเลขออกเป่าเนี่ยหงายหลังทวนๆกันเลย
ไปออกเก้าสอง
ครับผม ออกหนึ่งหนึ่งหมดเนาะเสี้ยนใหญ่ๆหงายหลังกันเงือบเลย
อ้าวสองเทียแล้ว
ครับผม
เทียก้อนเห็นว่าที่บนหกว่าซื้อที่เก้าบัดนี้ก็มันหกสองไม่หกเก้าสอง
เอางวดนี้เอาไม่แก้มือใหม่ บ่เศร้าหมุนนึกเคลียร์หรอกเนาะ <laughs> เอาครับพี่น้องพี่ครับผมทักทายอ่าไทยบ้านเขาเจ้าเนาะพี่น้องเนาะว่าเอาวันนี้มาตามพ่อใจดีพี่น้องที่ครับผม มาตามแนวทางกับพ่อใจดีกันเด้อพี่น้องที่ครับผม
บนรางวันนี้
เอาครับผมสวัสดีครับพ่อสวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับผม เอามื้อนี้ เอฟ ซี ทุกท่านครับผม อ่าซึ่งงวดที่แล้ว ให้แอดมาตาม แอดก็เลยมาอยู่แต่ว่าพ่อติดธุระนะครับก็เลยบ่ได้งวดที่แล้วเนาะ งวดนี้มาตามกันต่องวดบ่เป็นหยังพี่น้องที่ครับผม มาช้าดีกว่าไม่มานะครับพี่น้องเนาะ เอาจะให้คุณพ่อบอกแล้วผมจะเป็นคนเขียน นะครับ งวดนี้วันที่สิบหกนะพ่อเนาะ วันที่สิบหกอ่ะหมึกคือบ่ออกมาบัด หมึกถือฝนบ่พี่น้อง <laughs> วันที่สิบหก อ่ะกุมภาพันธ์เนาะพ่อเนาะ กุมภาพันธ์ สองห้าหกหกเด้อพี่น้องที่ครับผม อ่ะมื้อนี้ อ่ะเลขของคุณพ่อ พ่อใจดีนะครับพี่น้องใจดีคือจังน้ำนี่เนาะพี่น้องเนาะ อ่ะพ่อใจดี เอาคุณพ่อบางนึงเป็นไดพ่อหมานพ่อพ่อ
บ่หันบ่ได้
บ่ได้ติพ่อ แสดงว่าคุณพ่อก็จัดอยู่คือกันบ่งวดนึงหั่น
ชื่อชื่อสุเทียนละ
ชื่อผู้เทีย
เออ
เอาส่วนมากแล้วคุณพ่อนี่สิเป็นบนมันบ่
มันเป็นผลก็ ชุดชุด ชุดที่เจ็ดน่ะมันเป็นลาง
โอ้ครับผมสี่เจ็ดเป็นล่างอ๋อคุณพ่อเขาล่างนี่เนาะสี่เจ็ดเนาะ
เออเขาลาง ก็ได้ได้เยอะมันได้กลับไปพร้อม
ครับผมโอ้ให้อยู่ได้กลับไปล่ะ <laughs> เอางวดนี้ คุณพ่อ
งวดหกมันก็ออกเก้าหกมันก็บ่ได้กลับ
ครับผม
งวดนี้บ่ถือ
อืม
เดี๋ยวนี้มันเรียกปีใหม่เลยมากลับเป็นล่างก็เป็นบนก็เป็นไม่อย่างนี้
โอ้ โอ้มันขึ้นบนขึ้นล่างเลยเนาะเลขบ่ปักหลักเนาะปีใหม่
นั่นแล้วว่าบ้านปักมันต้นปีอยู่สินะ
ครับผม
บ่เคยปีกายสิ
อืมบ่คือปีกายนี่เนาะพ่อเนาะปีกายนี่ตรงเป๊ะๆเลย เอาคุณพ่อวันนี้เลขเลขวิ่งอ่ะเลขวิ่ง
นี่ที่ก็ สิ่งที่ก็หา
เดี๋ยวครับผม เลขวิ่งสี่กับห้าบ่พ่อ
สิ่งที่ก็หา
สี่กับห้าเอาสี่กับห้าคือเขียนติดกันที่น้องพี่น้องที่ครับผมขาออกจังหน่อยก่อนเอามายาวๆสี่กับห้าบนล่างแล้วเนาะพ่อเนาะบ่ปักหลักเนาะพ่อเนาะ
บนล่าง บนล่างไว้รถ
เพราะว่า จะได้ห่างเทียคันเฮาให้บนกับเพิ่นลงล่างเนาะพ่อเนาะ
อืม
ฉะนั้นได้เอาบ่ปักหลักโลดพี่น้องบนล่างไปนะครับผมสี่กับห้าคุณพ่อมักตัวใดครับผมเน้น
ที่หนึ่ง
จับคู่สี่หนึ่งเนาะพ่อ
ที่หนึ่งที่สอง
ครับสี่หนึ่งสี่สอง
ที่สามที่ห้า
สี่สามสี่ห้า
ที่แปดที่เก้า
สี่แปดสี่เก้านะครับผม
หาตัวไป
ห้าแล้วพ่อ
หาเอาหาตัวนี่เราเอารับห้าบาท
ครับผมห้า
ห้าศูนย์
ห้าศูนย์นะพ่อเนาะ
ห้าหนึ่ง
ห้าหนึ่ง
ห้าแปด
ครับผมห้าแปด
ห้าเจ็ดห้าเก้า
ห้าเจ็ดห้าเก้า
หาตัวเพื่อกัน
ย่างคาละหาเนาะพ่อเนาะเอาคุณพ่อเน้นตัวใดพ่องวดนี้มีเน้นมักมักบ่พ่อ
มัก
มักมักในใจของพ่อ
มักรักงานละ
มักรักหาโอ้ครับเด่นหาเด้อพี่น้องที่ครับผมเด่นห้าเอา
ว่างั้นมันมันว่างั้นมันสามกับสองมันมาเด่นสามมันเลยพวกเขา
โอ้มาทางสองเด่นสามได้พวกเขาเนาะพ่อเนาะ
มันไปสองเป็น
เราไปสอง
เป็นล่างจ้อย
ไปสองเป็นตัวร่องลาง
ก็ก็
เอาครับพี่น้องที่
เอาไปเป็นแนวทางเนอะ
ครับผมเดี๋ยวเอารบกวนคุณพ่อถือให้สักน้อยหนึ่งเด้อพี่น้องที่กับผมอ่ะงวดนี้อ่าคุณพ่อใจดีปล่อยตัวงวดเอาไปดูไว้เพื่อเป็นแนวทางอ่ะกันต่องวดนะพ่อเนาะซึ่งของคุณพ่อเลขวิ่งมีงวดที่แก่แล้วอ่างวดที่แล้วคุณพ่อให้สองกับสามนะครับผมแต่คุณพ่อเน้นที่สามแต่ว่าเข่าสองล่างบัดนี้งวดนี้คุณพ่อให้แล้วพี่น้องที่ผมเอาดึงภาพขึ้นมานิดหนึ่งนะครับผมเอาลงต่ำๆก็ได้พ่อว่าเออทำไมน่ะ เอาพี่น้อง เอฟ ซี อ่าแคปหน้าจอไว้เด้ออ่าส่วนคุณพ่อให้งวดนี้ พ่อใจดีให้วิ่งสี่กับห้าเน้นที่ห้าบนล่างแล้วพี่น้องที่ครับผมห้างที่ไปบนไปล่างได้ เอานิ้วมือออกเออเออจับไว้เถอะนะนี่มือมันบัง เอฟ ซี แคปหน้าจอไว้ เอาสี่หนึ่งสี่สองสี่สามสี่ห้าสี่แปดสี่เก้านะครับผมแต่ยังบ่มีตัวเน้นแต่ว่าคุณพ่อนี่ให้ เน้นหลักห้านะครับผมว่าบ่มีตัวเน้นนี่คือว่ามีหรอก <laughs> โอ้ยบอกผิดแอดก็ได้เอาห้าศูนย์ห้าหนึ่ง ห้าแปดห้าเจ็ดห้าเก้านะครับผม แต่ว่ายังบ่ทันได้เน้นว่าเหลือแข็งๆนะครับจะมีโค้งสุดท้ายอีกอยู่พี่น้องเนาะเอามื้อนี้แอดมา อ่าตามพ่อใจดีให้เด้อพี่น้อง เอฟ ซี ครับที่ เอฟ ซี เรียกร้องมานะครับผม มื้อนี้แอดก็จะมีอ่ะน้ำชากาแฟให้พ่อจัดตามมีตามนี่เนาะพ่อเนาะ
บ่ได้ว่ากันดอก
ครับผมอ่ะนี่ อ่ะของแอดเด้อพี่น้องที่ครับผม ถ้าอยากจะซอยเพิ่มกะ ส่งมาหาแอดก็ได้แอดก็ได้มาหาพ่อ
ก็ คันว่ามั่นใจจับตัวก็เอาไปจับเอา
ครับผมเอาไปจับเอาเนาะพ่อเนาะจับใส่จับใส่
เออ มักมักมักคู่ใดกันถ้าบางทีจับบ่ถึง
อ่า จับใส่สี่กับสามกับสี่กับห้าเนาะพ่อเนาะ หรือมักตัวเด็ดเด็ดก็เอามาจับใส่ห้า
ครับไปหาไปซีนน่ะ
ครับผม
ถ้ามักจะกลับก็กลับเอานะ
ครับผมอ๋อกลับเนาะพ่อเนาะคือคือยังบ่ปักหลักเนาะพ่อเนาะ
ส่วนส่วนมากมันก็กลับปากรักนั่นน่ะ
ครับผมส่วนมากสิเน้นบนเนาะพ่อเนาะ
แต่ว่ามันนั่นจังได๋ล่ะมาเบิ่งหันมันมากลับจังได๋ล่ะมันมากลับสองงวดล่ะ
สองงวดตั้งแต่ปีใหม่มานี่
ปีใหม่ ปีใหม่มากลับสองงวด
ครับผม
ว่าว่าหกเก้ามันก็ออกเก้าหกจ้ะ ว่าเจ็ดสี่มันก็ออกสี่เจ็ด
อืม ครับผม โอ้
ว่านี่ก็ บ่ให้ว่าว่าง่ายๆว่าว่างั้นบ่เอาเก้าเลย
ครับบางนึงเว้าเก้า
บ่
แต่ว่าสองเอา
เก้ามันหลายโตมันหลายเทีย
โอ้เก้าหลายเที่ย
ได้ได้เก้าคือกันล่ะแต่ว่าบ่เอาตัดออกไหม
ครับผม เอาวันนี้ ถ้าทางเดินเลขมาจังซี่นี่คุณพ่อนี่ มันสิมาเก้าเก้าตลอดบ่หรือสิจังไดพ่อ
จังว่านั่นมันไม่สี่เก้ากับห้าเก้าไว้เยอะกับเยอะหัน
โอ้มันมีสี่เก้ากับห้าเก้าเนี่ยเนาะพ่อเนาะถ้าถ้าถ้ามันเดินเก้าต่อเนาะ
เออเออ เออถ้าเก้ามันยัง
ครับผม แต่ว่าให้กลับตัวพร้อมเนาะพ่อ
ก็ก็แล้วแต่ใจหรอก
ครับผม
อืมแล้วแต่ใจ เอฟ ซี มัน
<laughs> ครับผม
อืมคันหามันออกตัวกลับมันสิโอ้ยเสียดายเด้สิว่านะ
ครับผม <laughs> ครับแม่นอยู่พ่อ
แม่นบ่
เอานี่พี่น้อง เอฟ ซี เดี๋ยวจะให้ เอฟ ซี แคปหน้าจอไว้ นะครับผมเลขคุณพ่ออ่ะว่างพี่ก็ได้
อืม
มันก็จะได้เห็นชัดเจนจะให้นิ่งๆภาพนิ่งๆ เอฟ ซี จะได้แคปหน้าจอไว้ นะครับผม อ่ะนี่เนาะเลขพ่อใจดีแอดตามต่องวดแถวเด้อพี่น้องพี่ครับผมเอาไปวิเคราะห์พิจารณาอ่าไปเป็นแนวทางกันสักก่อนเนาะพ่อเนาะ
เป็นแนวทางเลย
แต่ว่าถ้ามีโอกาสมีเวลาแอดก็จะขึ้นมาโค้งสุดท้ายพ่ออาจจะเน้นให้บนสองคู่ล่างสองคู่ประมาณนี้ก็ได้พี่น้องที่ครับผมแต่ว่า
แต่ว่า ตัวนี้คันว่ามักหาสองก็ตื้อบ่ได้
โอ้ถ้ามักหาสองเอาตื้มบอกมันพ่อ
เออแต่ว่ามันแน่นอนเยอะนะมันมักอยู่
แต่ว่าพ่อให้มา
บ่เอาหาสอง
สี่สี่หาคู่ล่างหาคู่เนาะพ่อเนาะ
หาสองกับหาสามบ่เอานะ
ครับผมบ่หาสองกับหาสามบ่เอา
เออบ่เขียนใจเห็นไหมแต่มันมีโอกาสออกได้
ครับผมแต่ว่า กับถ้า เอฟ ซี มาเก่ามาใส่เนาะพ่อเนาะ
เออไหนว่ารักนี่ปักรักไว้แล้วล่ะ ใช่ป่ะ สี่กับหานี่
ครับผมสี่กับห้า
คันว่าจับคู่ก็ถือก็เอาไปใช้คู่ไม้ก็ได้นะ
เอาคือว่าเน้นล่างมากกว่าเน้นบนส่วนตัวพี่น้อง
บนล่าง
เน้นเน้นเน้นบนเน้นบน
อืม
อ่ะของคุณพ่อนี่ซื้อมาที่เป็นเน้นบนเด้อ
อืม
นะคุณพ่อเรียกคุณพ่อบนแต่ว่ามันมาลงล่างแล้วงวดนี้นะครับพี่น้อง เอฟ ซี พ่อบ่ปักหลักว่า บนคือบนล่างคือล่างแต่ว่าพ่อให้บนล่างมานะครับผมกลับตัวนำเด้อพี่น้องอ่ะเลขก็มีถ้าพ่อมักหาก็มีหาศูนย์หาหนึ่งหาแปดหาเจ็ดหาเก้านะครับผมกลับตัวนำ
แต่ว่าก็จะวิ่งก็วิ่งไปเลยวิ่งบนเลย
วิ่งบนรู้พ่อ
เออวิ่งบนหากับทีม
ครับผมวิ่งบนห้า
วิ่งถ้าหาก็ได้
ครับสี่กับห้า ครับผมสี่ห้าเนี่ยมันกันได้บ่พ่อ
มาได้
มาได้เรียกพี่น้อง
มาได้ เลยพี่น้อง
ครับผม
มันมัน
เอาสี่ห้า
มันอยู่มันอยู่หม่องมานำกันอยู่
ครับนี่สี่ห้าพ่อก็ให้อยู่นี่เนาะสี่ห้าเนาะ ครับผมเอาสี่ห้าได้หนีมีพี่น้องสี่ครับผม
อืม
อ่าถ้าติดอ่าเทติดเก้ากับมีสี่เก้ากับห้าเก้าเนาะพ่อเนาะ
อืม
อ่าครับผมนี่ให้ ให้เด่นเด่นที่ห้าเด้อพี่น้อง อ่ะครับ
ใส่วิจารณญาณเราเด้อที่
ครับ ครับผม
ไปเบิ่งแล้วก็ใส่
เอาขอบคุณขอบคุณพ่อใจดีได้หลายครับผมขอบคุณขอบคุณหลายๆครับผมครับสวัสดีครับผม
โชคดีเด้ อโชคดี เอฟ ซี ถึงทุกคนทุกคนเด้อขอให้เลขขอให้เลขสองตัวนี่เขาเป็นหลักสิบบน
ครับ ครับผม
อืม ก็ยัง